สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ทางกลุ่มของพวกเรานะคะ จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับการนอนเพื่อสุขภาพค่ะ ว่าดีอย่างไรแล้วก็จะปฏิบัติตนอย่างไรบ้าง เพื่อนๆทราบไหมคะว่าวัยรุ่นอย่างพวกเราควรจะนอนวันละกี่ชั่วโมง
ทราบค่ะ
วันละกี่ชั่วโมงคะ
7-8 ชั่วโมงค่ะ
ถูกต้องค่ะ วัยรุ่นอย่างพวกเรานะคะ ควรจะนอนวันละ 7-8 ชั่วโมง แล้วเพื่อนๆทราบหรือเปล่าว่ากิจกรรมที่เราทำก่อนนอนเนี่ยส่งผลต่อประสิทธิภาพการนอนด้วย เรามาดูตัวอย่างที่ไม่ดีกันเลยนะคะ
อ้าวเรามาดูตัวอย่างห้องนี้กันนะคะ สามสาว มาแล้วค่ะขนมมาแล้วค่ะก่อนนอนกินขนมนะคะกรดไหลย้อนตามมายิ่งกว่าคนแก่อีก เอากินกันเข้าไปเอาค่ะมาอีกแล้วฝูงเพื่อนๆเอาเมากันค่ะเมา YouTube ดูอยู่นั่นแหละค่ะ YouTube จะนอนกันกาแฟกินเข้าไปแล้วค่ะดีนะคะไม่ใช่แอลกอฮอล์ หลับไม่ลงกันเลยค่ะทีนี้ เอากินกันเข้าไปค่ะกินกันเข้าไป ดูดนิ้วจบจบกันเลยนะคะ ไม่หยุดค่ะไม่หยุด เอาถึงเวลากลับแล้วค่ะถึงเวลากลับแล้ว โอเคถึงเวลานอนไม่ใช่ทำการบ้านค่ะเป็นเด็กดีทันตแพทย์ อ่ะ จะทำไม่จะทำไป หัวเราะค่ะหัวเราะ สนุกสนาน หลับหัวเราะ ไม่ต้องทำดีกว่าค่ะแบบนี้ ไม่เสร็จค่ะ โอเคหลับ นอนดีกว่านะคะนอนดีกว่าโอเคค่ะเอาไฟไม่ปิดค่ะไม่ต้องนอนแล้วค่ะ แล้วทำไมถึงพูดว่าไม่ต้องนอนอ่ะ เอาตื่นตื่นตื่นเอาปลุกเพื่อนปลุกเพื่อน8 โมงแล้วเรียน9 โมง เอาปลุกเพื่อนตัวเองไม่ตื่นอีกคนเตรียมตัวค่ะเตรียมตัวใส่กระดุมค่อยๆใส่ค่อยๆใส่ ขี้เศร้ามากค่ะอีกคน เมื่อคืนคงกินอิ่มมาก โอเคเอามาปลุกเพื่อนเอาฉุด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 กระชาก รุนแรงกันเหลือเกิน โอเคเอาค่อยๆใส่ทีละชิ้นไม่รีบเลยอีก10 นาที9 โมงนะ เอาเปลี่ยนอีกเปลี่ยนอีกสงสัยคงชอบสีชมพู เอาเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน เอาแต่งตัวแต่งตัว เอาแต่งตัวเอาจากห้องแล้วสภาพแบบนี้คงไปนอนที่ห้องนะไฟไม่ปิดพัดลมไม่ปิดเตียงไม่ลืมของ
เพื่อนๆเห็นกันแล้วใช่ไหมคะว่าพฤติกรรมที่เพื่อนๆหลายคนทำอยู่เนี่ยส่งผลเสียต่อประสิทธิภาพการนอน แล้วก็ประสิทธิภาพในการทำกิจกรรมในเช้าวันรุ่งขึ้น บางคนเห็นแล้วอาจจะคิดว่าเฮ้ยมันตรงกับชีวิตเราอะไม่ต้องไปกังวลไปค่ะ เรามีทางออกให้คุณ เชิญชมคลิปได้เลยค่ะ
อ่ะมาดูห้องนี้กันนะคะ โอ้โหกลับมาก็อ่านหนังสือกันเลยขยันมาก แบบนี้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งทันตแพทยศาสตร์แน่นอนค่ะ ขยันจริงๆโอ้อีกคนอาบน้ำเรียบร้อยกลับมาก็อาบน้ำสะอาดมากๆอาบน้ำอุ่นยังทำให้นอนหลับสบายอีกต่างหาก โอ้กินแอปเปิลด้วย ผลไม้พวกแอปเปิลนะคะจะทำให้เรานอนหลับสบายมากยิ่งขึ้นค่ะ กินกับงึบงับงึบงับงึบงับ เอาอ่านหนังสือขยันจริงๆห้องนี้ โอ้กินนมอุ่นด้วยกินนมอุ่นเนี่ยนะคะก่อนนอนจะยิ่งทำให้เราหลับสนิทค่ะ เอากินกินกินโอ้อร่อย ขยันมากๆห้องนี้ ขยันจริงๆ 5 ทุ่มแล้วนอน นอนเวลานี้เลยค่ะดีแถมยังปิดไฟทำให้ประสาทตาไม่ทำงานหนักด้วยค่ะเอาเช้าแล้ว6 โมงเช้าพับผ้าห่มเรียบร้อยตื่นเร็วมากๆห้องนี้มีเวลาไปกินข้าวเช้าไม่เหมือนอีกห้องหนึ่งเลยนะคะ เตรียมของเรียบร้อย มีเวลาว่างทำอะไรก็ได้ค่ะ เตรียมของหวีผมสวยแล้วค่ะสวยแล้ว สวยจริงๆ โอ้โห ยังอ่านหนังสือนะคะตอนเช้าขยันไปไหนเนี่ยห้องนี้
เพื่อนๆเห็นตัวอย่างที่ดีกันไปแล้วใช่ไหมคะ หากเพื่อนๆปฏิบัติกิจกรรมที่ส่งผลดีต่อการนอน ก็จะส่งผลให้เพื่อนๆสามารถพักผ่อนได้อย่างเต็มที่ ต้อนรับเช้าที่สดใส เรียนและทำกิจกรรมได้อย่างเต็มประสิทธิภาพค่ะ เพื่อนๆสามารถนำเทคนิคต่างๆ ไปใช้ได้ตั้งแต่คืนนี้เลยนะคะ ด้วยความปรารถนาดีจาก นักศึกษาคณะทันตแพทยศาสตร์ชั้นปีที่ 1 ค่ะ